ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะสนทนากันในช่วงแหล่งทุนนะครับกับเรื่องราวของ ยอดค้ำประกันสินเชื่อฟื้นฟูนะครับบสยหรือว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยเขาบอกว่า มีกระแสตอบรับอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่พูดคุยกับคุณวสุกานต์ วิศาลสวัสดิ์ รักษาการผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับทางแรก เป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์ รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการต้องขอเปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านนะครับเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การจัดหาของที่ระลึกมีข้อจำกัดอยู่ด้วยนะครับต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้เปิดให้ ลงทะเบียนขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยระยะเวลาการผ่อนชำระนานสามปีสำหรับ นิติบุคคลจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับโดยระยะเวลาการผ่อนชำระ ไม่เกินสามปีสำหรับนิติบุคคลทั่วไปนะครับก็จะมีวงเงินในการให้สินเชื่อไม่เกินห้าสิบล้านบาทนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับโดยระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกินสามปีสำหรับนิติบุคคลนะครับคำถามคือ ให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เว็บไซต์ ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมดสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินเป็นสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับโดยมีการผ่อนปลนหลักเกณฑ์การให้สินเชื่อ คือให้ สินเชื่อทั้งบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้ ที่ดินเปล่าหรือว่าที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างเพื่อเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อก็ได้รวมถึง สามารถไถ่ถอนที่ดินซึ่งได้มีการทำสัญญาขายฝากกับเอกชนเอาไว้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับโดยวงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดิน ระยะเวลาการผ่อนชำระสามปีอัตราดอกเบี้ย ปีที่หนึ่งนะครับอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่อปีปีที่สองร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่อปีและปีที่สามนะครับร้อยละ ห้าจุดเก้าเก้า ต่อปีกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ให้สินเชื่อไม่เกินสิบล้านบาทนะครับส่วนนิติบุคคลให้สินเชื่อไม่เกินห้าสิบล้านบาทครับ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะครับได้เตรียมวงเงินจำนวน ห้าพัน ล้านบาทเพื่ออัดฉีดเข้าระบบเศรษฐกิจ ภายใต้บริการใหม่นะครับชื่อว่าสินเชื่อ Exim Jump Start ซึ่งจะมีเป้าหมายเพื่อช่วยเติมทุนให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ร้อยละสามต่อปี สามารถ ขอสินเชื่อได้สูงสุดห้าสิบล้านบาทนะครับสำหรับวงเงินสินเชื่อไม่เกินสิบล้านบาทไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับบสย.จะค้ำประกันเต็มวงเงินผู้ที่ผู้ประกอบการที่สนใจก็สามารถขอรับบริการได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Exim Hotline เพื่อช่วยเหลือลูกค้าและผู้ประกอบการจากโควิด สิบเก้า นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เก้า ครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับได้จัดโครงการ Extra Charity ทุกการเดินทางเพื่อการแบ่งปันเพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือทางการแพทย์ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการเกิด อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับโดยระหว่างวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นระยะเวลานานสามเดือนนะครับโดย ทุกครั้งที่ท่านผ่านทาง ไม่ว่าจะเป็นทางพิเศษฉลองรัฐแล้วก็ทางพิเศษบูรพาวิถีนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็จะสมทบทุนมูลค่าสิบสตางค์ต่อเที่ยวให้แก่มูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินเครื่องฟื้นคลื่น หัวใจด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า เอ อี ดี นะครับชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขั้นพื้นฐานและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินและอื่นๆด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงแหล่งทุนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวสุการวิสารสวัสดิ์นะครับรักษาการผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับเรื่องของยอดค้ำประกันสินเชื่อฟื้นฟูตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวสุการครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นกันที่น่าสนใจอีกนิดหนึ่งท่านผู้ฟังครับผมมีข่าวเพิ่มเติมมาฝากกัน เดี๋ยวนะครับ มีข่าวของนาย <coughs> ขอไปครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมนะครับขอยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษสามสายทางดังนี้นะครับ ทางพิเศษเฉลิมมหานครหนึ่งหรือว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่งจำนวนสิบเก้าด่าน ทางพิเศษศรีรัตน์หรือว่าทางด่วนขั้นที่สองจำนวนสามสิบเอ็ดด่านและทางพิเศษอุดร รัตยาหรือว่าบางปะอินปากเกร็ดจำนวนสิบด่านนะครับในวันพฤหัสบดีที่สามมิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการ แล้วก็นายธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนนะครับ ได้เปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง ซี เค Power ได้เสนอขายหุ้นกู้มูลค่า สี่พัน ล้านบาทให้กับผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับซึ่งได้รับความสนใจจากนักลงทุนเป็นจำนวนมาก หุ้นกู้ดังกล่าวจะมีจำนวนสามชุดนะครับแบ่งเป็นหุ้นกู้อายุสามปีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท หุ้นกู้อายุห้าปีจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทและหุ้นกู้อายุเจ็ดปีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งหุ้นกู้ทั้งสามชุดได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ A ลบนะครับแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัท Fitch Rating จำกัดเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้บริษัทจะนำเงินบางส่วนไปชำระคืนหุ้นกู้ชุดเดิมที่จะครบกำหนดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และมีแผนที่จะใช้เงินส่วนที่เหลือเพื่อซื้อ สินทรัพย์หรือว่าลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจการลงทุนเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในโครงการไฟฟ้าพลังน้ำหลวงพระบางรวมไปถึงการใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบกิจการของบริษัทด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราก็ไปพูดคุยกับคุณวสุการวิสารสวัสดิ์นะครับรักษาการ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวสุการครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์สวัสดีท่านผู้ฟังเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทุกท่านค่ะ
ครับ ครับเรื่องของโครงการค้ำประกันสินเชื่อฟื้นฟูตามพรกสินเชื่อฟื้นฟูพักทรัพย์พักหนี้กระแสตอบรับนี่เป็นยังไงไหมครับตอนนี้
เอ่อต้องขอเอ่อเรียนว่าเราขออัปเดตจากจากครั้งที่แล้วเราคุยกันนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับครับ
ก็มีความคืบหน้าไปเยอะค่ะวงเงินหนึ่งแสนเนี่ยค่ะเอ่อก็มียอดค้ำค่อยๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
เอ่อต้องบอกว่าบสย.ก็ยังทำหน้าที่ค้ำทุกเคสอย่างที่เรียนให้ให้ทราบเอาไว้นะคะ
ครับ
เมื่อเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราค้ำประกันไปแล้วด้วยวงเงิน เจ็ดพันสี่ร้อยสาม ล้านบาทนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคนที่เข้ามาให้บสย.ค้ำเนี่ย เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ครับ
อันนี้เป็นตัวเลขที่ มีการออกหนังสือ แอล จี แล้วก็ค้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ก็ค่อยๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ต้องเรียนว่าบสย.ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังก็ เอ่อร่วมมือกันเดินหน้าเรื่องนี้เต็มที่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าแบ่งออกเป็นสัดส่วนนี้พอจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ไหมฮะ
เอ่อได้ค่ะถ้าถ้าจะดูเป็นกลุ่มๆนะคะภาคบริการเนี่ยสัดส่วนตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สามใหญ่สุดไหมครับ
แล้วก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
ภาคภาคการผลิตสินค้าแล้วก็การค้าเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาหารและเครื่องดื่มซึ่งเป็นภาคที่สำคัญมากนะคะอยู่ที่ เก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เรียนว่าภาคบริการเนี่ยเอ่อวงเงินที่เข้ามาเยอะเนี่ยอยู่ที่สองร้อยแปดสิบล้านตอนนี้เป็นธุรกิจโรงแรมนะคะ
โรงแรมอ๋อ
แล้วก็ ค่ะโรงแรมก็เข้ามาแล้วค่ะ
ปัญหาใหญ่เลยนะฮะอืม
เอ่อใช่ใช่ค่ะก็ก็เราก็ดีใจที่ที่มียอดโรงแรมเข้ามาให้เห็นอย่างชัดเจนบริการทั่วไปก็เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านอันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นตัวใหญ่ๆที่เห็นได้ชัดในภาคบริการนะคะแล้วก็อีกอันคือรับเหมาก่อสร้าง
ครับ อืม
ก็ก็เกินร้อยล้านแล้วนะคะ
ครับ
เอ่อถัดไปก็เป็นกลุ่มการผลิตแล้วก็การค้าตอนนี้อยู่สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของของวงเงินที่เราค้ำไปก็มีค้าค้าปลีกค่ะค้าปลีกก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านแล้วนะคะร้อยกว่ารายแล้วก็ค้าส่งอีกเจ็ดสิบห้าล้านค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ
ถัดไปเป็นกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มซึ่งแยกออกมาจากโรงแรมนะคะเป็นธุรกิจต่อเนื่องมาเนี่ยเป็นเรื่องของ
อ๋ออ๋อ ฮะ
อาอาหารและเครื่องดื่มโดยเฉพาะก็มีขายส่ง วงเงินก็เกือบเกือบร้อยแล้วนะคะเก้าสิบห้าล้านแล้วก็ขายปลีกอาหารเนี่ยเก้าสิบล้านค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เราเห็นอยู่มันมีนัยยะอะไรบ้างไหมครับพอเห็นตัวเลขออกมาอย่างนี้เนี่ยคุณวสุการครับ
เออจริงๆแล้วต้องเรียนว่าก็ทำให้เราเห็นว่าเออสินเชื่อตัวนี้วงลงไปสู่รายย่อยจริงๆ
ครับ
นะคะเพราะว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อรายจำนวนไม่สูงมาก
ครับ
ก็น่าจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของของพรก.ตัวนี้ค่ะ
อืมครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเราจะต้องมีวงเงินใหม่ไหมฮะหรือว่าเต็มเต็มไปแล้วคุณวสุการฮะ
ตอนนี้เรามีวงเงินอยู่ที่หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ
ครับ
เราก็ค้ำกันเต็มที่เลยค่ะเอาให้ได้กันเต็มวงใช่ค่ะขอให้มาค่ะ
เต็มที่เลยขอให้มาแล้วกัน <laughs> ส่วนคนที่ยังไม่มาเนี่ยจะทำยังไงให้เขามาจะได้เข้าใจตรงกันนะคุณวสุการฮะ
ค่ะใช่ค่ะ จริงๆอ่ะเอ่อ ไปติดต่อที่ธนาคารนะคะเดินเข้าไปหาธนาคารที่ใช่ไปคุยได้เลยค่ะจริงๆตอนนี้ทุกธนาคารพร้อมที่จะให้ให้การให้บริการเรื่องนี้หรือว่าจะมาที่บสย.ก็ได้
ครับ ไปคุยได้เลย ครับ
นะคะบสย.มีเอ่อหน่วยที่ดูแลเรื่องของการทำหน้าที่ที่ปรึกษาทางการเงินด้วยนะคะตอนนี้ในส่วนของที่ปรึกษาทางการเงินเราก็บริการฟรีเอ่อเบอร์เบอร์โทรของบสย.ค่ะ
ครับ อ๋อ
เอ่อศูนย์สอง
ครับ
แปดเก้าศูนย์ เก้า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 ค่ะก็ติดต่อบสย.ได้ตลอดเวลาทำการค่ะ
ครับ อ่าครับส่วน
สามารถเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ
ใครที่ควรจะเข้ามาเป็นลูกค้ามาคุยตรงนี้ฮะ
เออจริงๆแล้วผู้ประกอบการ ด้วยด้วยพรกฉบับนี้นะคะขยายวงขยายขอบเขตกว้างมากไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
เอส เอ็ม อี
อืม
ผู้ประกอบการที่มีวงเงินสินเชื่ออยู่เก่าไม่เกินห้าร้อยล้านทุกคนเดินเข้าไปทำคุยกับธนาคารได้หมดเลยหรือแม้แต่จะคุยกับบสยเองนะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่
ครับ
ลูกค้าใหม่เนี่ยวงวงเงินกู้ก็กู้ได้ถึงยี่สิบล้านรวมกันหลายๆธนาคารนะคะก็เชิญชวน
อืม
ผู้ประกอบการแล้วก็ เอส เอ็ม อี ทุกท่านที่ได้รับผลกระทบอยู่ตอนนี้แล้วอยากได้เงินที่เอ่อเอาไปช่วยเหลือเรื่องสภาพคล่องนะคะรอเวลาที่เศรษฐกิจจะฟื้นที่เราเห็นเร็วๆนี้หลังจากที่เรา
ครับ ฮะ อืม ดีกว่า
อ่าฉีดยากันไปแล้วค่ะค่ะ
ครับ ที่ผ่านมาเราเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ คุณวสุการครับ
จริงๆต้องเรียกว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะคะแต่เป็นกระบวนการที่ อาจจะเนื่องจากเราทำงานกัน หลายภาคส่วนนะคะเอ่อก็ก็เลยอยากถือโอกาสเรียนให้คุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังได้ได้ทราบว่าจริงๆกระบวนการในการขอสินเชื่อตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายส่วนเอ่อเมื่อเมื่อธนาคาร
ครับ
อนุมัติสินเชื่อแล้วก็จะเอาสินเชื่อตัวนี้ค่ะไปขออนุมัติที่แบงก์ชาติ
ฮะ
นะคะเพราะว่าอันนี้มันมาจากซอฟท์โลนของแบงก์ชาติพอแบงก์ชาติอนุมัติแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะส่งมาให้บสยค่ะ พอบสยทำการค้ำแล้วเนี่ยเอ่อก็จะโทษค่ะพอพอแบงก์ชาติอนุมัติแล้วเนี่ยจะกลับไปที่ธนาคารนะคะ
ครับ
ธนาคารเนี่ยจะไปพูดคุยกับลูกค้าจริงๆต้องเรียนว่าตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นบางทีเราจะเห็นตัวเลขว่าเอ่อตัวเลขที่ธนาคารให้การค้ำประกันให้ให้การอนุมัติสินเชื่อมาแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีต้องทอดเวลานิดนึงค่ะให้ธนาคารไปทำงานคุยกับลูกค้าเก็บรายละเอียดของลูกค้ามาเอกสารที่ถูกต้องเพื่อจะส่งให้เราค้ำแล้วนะคะก็หลังจากนั้นก็ส่งให้เราค้ำ
อืม
พอส่งให้บสยค้ำบสยใช้เวลาสามวันไม่เกินตอนนี้เรางานไม่เยอะมากเราอยู่ที่วันเดียวเองค่ะ
ครับ อ๋อเหรอฮะเร็วขึ้นเยอะเลย
วันเดียวอนุมัติอ่าอนุมัติเสร็จแล้วเราสามารถออก แอล จี ได้วันถัดไปเลยก็เสร็จ
อืม
ก็ส่งอันนี้ให้ธนาคารธนาคารก็
อนุมัติได้เลย
เอ่อใช่ค่ะคุยกับลูกค้าเอาเบิกเงินไปเลยค่ะ
อืม ฮะก็ก็ไม่ยากอะไรนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ข้อดีของโครงการค้ำประกันสินเชื่อฟื้นฟูบสยนี่รายละเอียดเป็นยังไงบ้างฮะ
เออจริงๆต้องเรียนว่าโครงการอย่างที่เรียนนะคะเรามีวงเงินขนาดใหญ่มาก เอ่อหนึ่งแสนล้านนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่ายี่สิบเก้าปีที่ผ่านมาปีหน้าบสยจะครบสามสิบปีนะคะเงื่อนไขของพรกอันนี้สินเชื่อนี้น่าจะเป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็อยากให้ผู้ประกอบการทุกท่านเข้ามาฉวยโอกาสตรงนี้ใช้นะคะเพราะว่า
ครับ อืม
เอ่อนอกจากวงเงินใหญ่ๆแล้วทำให้ทุกคนได้ใช้แล้วเนี่ยเรามีการปลดล็อกให้ผู้ประกอบการทุกทุกภาคส่วนที่ เอ่อมีสินเชื่อไม่เกินห้าร้อยล้านเนี่ยค่ะเข้ามาใช้ได้หมดเลยรวมทั้งผู้ประกอบการใหม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเข้าสู่ระบบเอ่อ
ครับ อืม
เอ่อสินเชื่อก็สามารถเข้ามาได้นะคะแล้วก็อายุของการยื่นค้ำประกันเนี่ยค่ะยาวไปถึงวันที่เก้าตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ต้องต้องเรียกว่ายกเว้นแต่ว่าวงเงินเต็มก่อนนะคะ
อ่าในอีกเรื่องหนึ่งใช่
ก็ อ่าก็ทำทำงานกันได้ไปยาวๆนะคะ
อืมครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเอ่อค่าธรรมเนียมของบสยมีค่าธรรมเนียมตัวเดียวนะคะค่อยๆจ่ายทีละปีเราก็ยกเว้นค่าธรรมใช่ค่ะ
โอ้ ไม่ต้องรีบด้วยแหละ
<laughs> ไม่ต้องรีบค่อยๆจ่ายทยอยจ่ายมาทีละปีแล้วก็เราก็เอ่อยกเว้นค่าใช้จ่ายอันอื่นให้หมดเลย
ครับ
ตัวการเคลมของธนาคารอันนี้ฝั่งผู้ผู้ปล่อยกู้นะคะ
ครับ
ก็เคลมได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงวงเงินสินเชื่อทั้งหมดที่ธนาคารให้นะคะก็ถือว่าเป็น
อืม
max claim ที่เราเรียกเรียกกันคุ้นๆเนี่ยว่าสูงที่สุดนะคะ
ฮะฮะ ครับ
เอ่อต้นทุนต้นทุนผู้ประกอบการเนี่ยต้องเรียนว่าเมื่อรวมกับเอ่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษที่ที่ธนาคารให้เรามีกำหนดว่าสองปีแรกปีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเฉลี่ยห้าปีเนี่ยกู้ได้ห้าปีไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่ายังไงซะดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ถูกมากนะคะแล้วก็
ครับ
ถ้าลูกค้าอยากจะกู้ต่อให้ยาวๆถึงสิบปีก็สามารถคุยกับธนาคารตามที่ธนาคารเอ่อเสนอมาแล้วก็บสยค้ำค้ำได้ต่ออีกห้าปีเป็นสิบปีค่ะ
อ๋อ โอ้โหรายละเอียดเยอะนะฮะเอาเป็นว่ามีคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะเข้าร่วมโครงการไหมครับคุณวสุการครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ง่ายที่สุดนะคะโทรมาหาเราที่บสยที่ call center ศูนย์สองแปดเก้าศูนย์ค่ะเก้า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 ต้องเรียนว่าเออบางบางทีผู้ประกอบการคิดไม่ออกค่ะว่าจะทำยังไงดีติดปัญหาอะไรก็ลองมาเล่าให้เราฟังสักนิดนึงเรายินดีช่วย
ก็เยอะนะฮะอืม อืม
ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะฟรีค่ะไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ครับ ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใครที่อยากจะรายละเอียดพื้นแต่ละแต่ละรายจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปในรายละเอียดใช่ไหมฮะก็ไปสอบพูดคุยกันดีกว่าง่ายดีนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะง่ายง่ายดีค่ะแล้วก็ใช้ไลน์
ครับได้ครับ เอาละครับวันนี้รบกวนนะฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะนิดนิดเดียวค่ะไลน์ก็ได้นะคะไลน์หมอนี่ใช้ว่า
ครับครับ ครับ
at doctor นะคะ d o c t o r dot t c g ค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณวสุการครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวสุการวิสารสวัสดิ์นะครับรักษาการผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะครับเครื่องหมาย
สวัสดี
at sign ตามด้วยคำว่าด็อกเตอร์ จุด ที ซี จี นะครับเอาละครับผมเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินโดยมีระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกินสามปีนะครับคำถามคือนิติบุคคล มีวงเงินสินเชื่อเท่าไหร่ คำตอบคือไม่เกินห้าสิบล้านบาทครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ